แล้วผมจะยิงเซตที่สองนะครับ แก้มือเมื่อกี้เมื่อกี้นี้โดนลูกเดียวนะครับ นี่ครับลูกดอกสั้นนะครับ นี่ครับ ลูกดอกสั้นนะครับ ลูกนี้ผมเล็งต่ำนะครับ เล็งให้มันโดนตรงน้ำนะ เดี๋ยวลูกนี้ผมก็จะพยายามเล็งให้มันโดนตรงที่มันมีน้ำนะครับ